สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาพบกันนะครับในวันพฤหัสที่ 17 สิงหาคมนะครับ วันนี้รายการหลักๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกเวทียุโรปนะครับ พวกยูโรปาลีกแล้วก็ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ จะเป็นนัดที่ 2 ของรอบคัดเลือกนะครับในรอบที่ 3 นะครับผมก็วันนี้นะครับ2คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับไปดูคู่แรกก่อน ก็จะเป็นเกมระหว่าง ลาซิ่งเก้งนะครับเจอกับโอลิมเปียกอสนะครับ เกมนัดแรกที่พบกันมานะครับก็เป็นทางฝั่งของโอลิมเปียกอสที่เปิดบ้านเอาชนะไป 1-0 นะครับก็โอกาสเนี่ยยังเปิดกว้างนะถึงแม้ว่าสกอร์จะนำอยู่นะเพราะว่าวันนี้ทางฝั่งของเก้งนะครับจะได้กลับไปเล่นในบ้านของตัวเองบ้างนะครับผมก็ ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องของ คุณภาพทีมเรื่องมาตรฐานเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้หนีอะไรกันมากมายนักนะครับ ประสบการณ์ในยุโรปก็จัดว่าอยู่ในระดับที่พอๆกันเลยนะครับ ซึ่งโอเคแหละพักหลังทางฝั่งของเก้งผลงานอาจจะดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าเกมเนี้ยผมคิดว่าการเล่นในบ้านนะครับน่าจะทำให้พวกเขาได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ ส่วนโอลิมเปียกอสนะครับก็การไปเยือนส่วนใหญ่ก็จริงๆก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเกมเนี้ยน่าจะตึงพอสมควรนะผมคิดว่าวันนี้เจ้าถิ่นเอาจริงแหละเพื่อโอกาสที่จะเข้าสู่รอบ ต่อไปนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยราคาเปิดมาลุ้นได้นะอาจจะแพ้ไปนิดนึงที่ลาซิเก้งต่อ 0.75 แต่มาช่วยเกมนี้อย่างน่าเลือกเชียร์ที่เจ้าถิ่นลาซิงเก้งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ในส่วนของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับจะเป็น ปาร์ติซานเบลเกตนะครับเจอกับซาบานะครับ ปาร์ติซานก็เป็นทีม จาก เซอร์เบียนะครับส่วนซาบามาจากอาเซอร์ไบจานนะครับเกมมันได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเป็นทางฝั่งของซาบาที่ อาจจะเป็นรองในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของทีมแล้วก็ประสบการณ์แต่ว่า เปิดบ้านเอาชนะมา 2-0 ก็สกอร์ถือว่าค่อนข้างห่างนะวันนี้ก็ไม่มีทางเลือกนะครับสำหรับปาร์ติซานเบลเกตก็จะเป็นต้อง เปิดเกมบุกเข้าใส่แล้วก็โถมหนักนะเพื่อที่จะ ทวงประตูคืนได้นะเพราะจริงๆถ้าเกิดเทียบกันเรื่องของประสบการณ์นะครับในเวทียุโรปเนี่ย ก็เป็นทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเล่นยูโรปาลีกนะแล้วก็ ค่อนข้างจะมีผลงานที่จับต้องได้มากกว่าซาบาซึ่งจริงๆเรื่องของคุณภาพมาตรฐานมันรอชัดเจนนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับซาบาผลงานโดยรวมอาจจะดูดีนะแต่ว่าการไปเยือนเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าประสบการณ์น้อยนะครับการไปเยือนต่างถิ่นเนี่ยกับการเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกปีแรกผมคิดว่าวันนี้ เจ้าถิ่นปาร์ติซานน่าจะเอาคืนได้นะครับ คือผมว่าชนะได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเข้ารอบหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันนะเพราะว่าวันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดในราคาที่เปิดมา 0.75 เนี่ยผมว่าผ่านได้ที่ปาร์ติซานเบลเกตนะครับ สรุปนะครับ2คู่ประจำวันนี้นะครับก็ให้เลือก ไปที่ทางฝั่งของ ปาริซาเบลเกตนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น ลาซิ่งเกงนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ